สวัสดีครับ วันนี้มากับผมโค้ชตานะครับ วันนี้ผมจะมาสอนการเดาะลูกปิงปองนะครับ ไปดูวิธีการสอนได้เลยครับ ไปกัน ผมจะสอนการจับไม้สองวิธีนะครับ หนึ่ง การจับไม้แบบ forehand สอง การจับไม้แบบตะเขียบ การฝึกที่หนึ่งคือการเดาะหนึ่งครั้งและจับทำแบบนี้ต่อเนื่องประมาณสี่ครั้งครับ ฝึกที่สองคือการเดาะสองครั้งและจับทำแบบนี้ต่อเนื่องประมาณห้าครั้งครับ สลับมาจับแบบตะเขียบนะครับ การฝึกที่สามคือการเดาะหนึ่งครั้งและจับทำแบบนี้ต่อเนื่องประมาณห้าครั้งครับ การฝึกที่สี่คือการเดาะสองครั้งและจับทำแบบนี้ต่อเนื่องประมาณห้าครั้งครับ ฝึกที่ห้านะครับ คือการเดาะด้วยแบ็คแฮนด์จนกว่าจะชินครับ การเดาะลูกปิงปองนะครับ ช่วยในการฝึกสมาธิและการฝึกสายตานะครับ ดูคลิปนี้เสร็จแล้ว อย่าลืมไปฝึกตามผมเยอะๆนะครับ บ๊ายบายครับ